วันนี้พัทยายูไนเต็ดครับมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับนำโดยผู้รักษาประตูหมายเลขสามสิบหกครับชัยนรงค์บุญเกิดส่วนสองคู่เซนเตอร์แบ็คครับใช้หมายเลขห้าครับฟาบิโออเล็กซานโตสจับคู่กับวันใหม่เศรษฐนันท์หมายเลขหกสิบเจ็ดครับ และวันนี้ครับลำปาง เอฟ ซี ครับมาในระบบ สี่ สี่ สอง ครับผู้รักษาประตูใช้หมายเลขยี่สิบสี่ครับกิติศักดิ์หมู่สวัสดิ์ครับส่วนคู่เซนเตอร์แบ็คครับใช้หมายเลขเก้าสิบสี่ครับเป็นเรโอนันโดหลุย ผู้ตัดสินให้สัญญาณเริ่มเกมครับผม ทุ่มบอลขึ้นไปแล้วไปจนถึงฟาบิโอ คริสเตียนอเล็กครับคริสเตียนอเล็กไหลทางซ้ายนารากรแล้วกดแล้วมา จังหวะนี้เป็นโอกาสลุ้นทำประตูครั้งแรกครับของนารากรคณาครับ นะครับแล้วเปิดบอลนะนะลาเซตนรเศรษฐ์ครับ ทิ้งบอลไปบอลสองยังลอยอยู่บนฟ้าแล้วยังเข้าทางใครแล้วสกัดขัดขัดไม่ขาดมาเข้าทางไคโอไคโอยิงโอ้ super save ครับของชัยนรงค์บุญเกิดครับ โอ้ไคโอครับประท้วงครับว่าโดนแขนครับโดนแขนครับโดนแขนชัยนรงค์บุญเกิดครับบอลลอยบนฟ้าครับตกลงมาจังหวะนี้บอลตกมาโดนแขนจริงครับแต่ไม่มีใครตั้งใจกันแล้วครับแล้วเป็นไคโอครับหวดด้วยซ้ายครับยังไม่ผ่านมือของชัยนรงค์บุญเกิดเป็นลูกเตะมุมเท่านั้นครับจังหวะนี้ เก็บบอลไว้ได้ที่ชาตีเล่นกันสั้นๆกับนรเศรษฐ์แล้วเสียบอลแล้วครับมาแล้วครับพัทยาเล่น หนึ่งสอง กันสั้นๆคริสเตียนอเล็กครับพลิกเข้าซ้ายแล้วจะลองส่องไหมคริสเตียนอเล็กแล้วโอ้โหครับยังบอลมันกระดอนพื้นครับคริสเตียนอเล็กครับ แล้วมาแล้วครับสำหรับไคโอ แล้วสวิตช์มาทางซ้ายแล้วพักอกลงเล่นแล้วผู้ช่วยสินยกธงครับจังหวะนี้ คิม จูชานครับมาพยายามเติมขึ้นมาครับจังหวะนี้ครับผู้เล่นเกาหลีคนใหม่ของทางลำปาง เอฟ ซี ครับ ก็วิ่งสอดมาเหลื่อมนิดนึงแหละครับ เล่นพักอกปุ๊บผู้ช่วยสินก็ยกธงปั๊บทันทีครับเป็นลูกล้ำหน้าของลำปาง เอฟ ซี ครับเซตกันใหม่ครับสำหรับพัทยายูไนเต็ด นารากรเปิดด้วยเท้าซ้ายโค้งไปเข้าหัวทางอเล็กครับมาคริสเตียนอเล็กครับขึ้นมงมาจังหวะนี้ ให้กับทางคริสเตียนอเล็กคริสเตียนเก็บบอลไว้ ยังไม่ตัวมาเชื่อมไหมเอาแล้วครับพรศักดิ์เติมเข้ามาพรศักดิ์ไหลมาแล้วบาด้าบาด้า ปั๊มบอลมายังไม่ผ่านมือของกิตติศักดิ์ครับมาเป็นโอกาสลุ้นประตูแล้วจะโต้กลับมาครับอยู่ที่ชาตีชาตีดิ่งจังหวะแล้วถูกตัดจังหวะนี้โอ้นี่ เดี๋ยวแล้วครับบาดาอาลีได้ดวลกันกับทางกิติศักดิ์ครับยังไม่ผ่านเกมรับของ ลำปาง เอฟ ซี ครับยังออกนำไม่ได้ครับสำหรับจังหวะนี้บาดาอาลีมีโอกาสหลุดเดี่ยวแล้วแต่ว่าบอลมันใกล้เท้าครับพยายามจะทำให้ดีที่สุดแล้ว ด้านหน้าปากประตูก็มีผู้เล่นอย่างลวนครับที่จะมาสอนแล้วไคลโอเปิดบอลมาแล้วโมงเช็ดครับยังติดแล้วเป็นลวนตั้งกายิงบอลยังติดแล้วมาเข้าทางของคิมแล้วดวนขึ้นมาโอ้ยังเคลียร์ไม่หมดครับบาดาอาลีครับหัวทิ้งไปก่อนแล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกไปเลยครับ
หมดเวลาการแข่งขันใน
ลงไปแทนพระรันยูครับที่ติดโทษใบเหลืองครับ
และเพื่อเป็นกำลังใจให้ของทีมขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งครับ
แล้วขึ้นเกมมาเร็วเลยครับสำหรับพัทยาครับ พัทยาครับอยู่กับ ทางภูวดลครับภูวดล มาที่ทางคริสเตียนบาดาเปิดมาแล้วจูดิวานครับมา ขึ้นไปหม่งไม่ถนัดครับจังหวะนี้ครับจูดิวานสอดไปจากด้านหลังครับ ชัดชัยครับเบิ้ลบอลไม่แม่นครับยังมาเข้าทางของพัทยา แล้วจูดิวานได้กดแล้วเฉียดคานไปนิดเดียวครับโอ้โหครับโอ้โห โอ้น่าเสียดายครับจูดิวานครับได้มีโอกาสส่องจากกรอบเขตโทษครับ มาดูครับจังหวะนี้ครับเสียบอลแล้วเป็นทาง สันติธรครับไหลมาจูดิวานแล้วพลิกยิงด้วยขวาครับแม่บอลเฉียดคานไปนิดเดียวครับ เกือบได้ประตูขึ้นนำเหมือนกันครับพัทยายูไนเต็ดครับ มีตัวมาเชื่อมไหมต่อไปที่บาด้าทางขวาบาด้าพลิกมาหาหน้าปากประตูครับไหลมาที่จูดิวานจูดิวานจะพลิกแล้วจูดิวานยังเก็บบอลได้จูดิวานดึงเข้าไปกรอบเขตโทษจูดิวานเปิดมายัดยังมาเข้าทางของโอ้โหครับแม่พรศักดิ์ป้องทองครับ โอ้โหโอกาสเน่งๆครับที่จะได้ยิงในระยะ จุดโทษเลยแหละครับจังหวะนี้โอ้โหแฟนๆนะครับมาครับจูดิวานเก็บบอลได้แล้วดึงมาจนสุดเส้นแล้ว cut back เข้ามาแล้วถูกกองหลังมาเข้าทางของพรศักดิ์โอ้ได้ส่องวันเล่ครับแต่ก็คุมทิศทางยากครับยิงยากพอสมควรครับแต่ เท้าซ้ายหรือเท้าขวาครับเท้าขวาเป็นของทางสันติธรสันติธรเปิดบอลโค้งไปแล้วไม่โอกาสได้มงมายังติดหัวของทางเลโอนาร์โดครับเป็นลูกเตะมุมอีกครั้งครับสำหรับพัทยายูไนเต็ดครับโอ้บอลลอยไปเกือบจะเข้าทางของทางอเล็กฟาวิโอแล้วที่ขึ้นไปไปมงจังหวะนี้ครับ บอลลอยโด่งขึ้นไปครับแหมยีตัดชิงอ่อน ไม่ให้ออกครับแต่บอลยังมาเข้าทางของลำปางชัดชัยไหลย้อนมาอ้าวแล้วมาเข้าทางจูดิวานหรือเปล่าจูดิวานถึงบอลก่อนครับจูดิวานพลิกบอลได้แล้วมองด้านหน้า ดึงจังหวะรอเพื่อนครับไหลย้อนกลับมาแล้วเปิดด้วยขวาบอลลอยโด่งมาแล้วมาปัดได้ครับมีพิมพ์วิสอดขึ้นมาด้วยครับโอ้โหครับกิติศักดิ์ครับ ด้านบนมีตัวขึ้นไปลองไปรอแล้วครับอเล็กฟาบิโอแล้ววันใหม่ทิ้งบอลยาวขึ้นมาอเล็กขึ้นมาโม่งชงใหม่มีใครแล้วบอลออกและ ผู้ตัดสินครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันไปเสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังครับพัทยายูไนเต็ดศูนย์ลำปางเอฟซีศูนย์ครับวันนี้ทั้งสองทีมยังทำอะไรไม่ได้เก็บไปทีมละหนึ่งคะแนนครับวันนี้ขอบคุณแฟนๆที่เข้ามาชมเกมแข่งขัน